สวัสดีครับ พบกับตามใจพีมนะครับผมและคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปเกี่ยวกับ พอดีผมเพิ่งเข้าไปดูเนาะ นานแล้วแหละไม่ได้ทำเนาะเขาบอกว่า ให้ผมเนี่ยทำ คลิปเกี่ยวกับสมัครสมาชิกนะครับผม ทางช่องของช่อง YouTube นะครับผมก็ไม่เคยทำ เหมือนกันเนาะ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้ดูกันนะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะผมก็ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe นะผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปแบบใหม่ๆนะครับผมคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกัน กดไลค์กันแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับโอเค สวัสดี ทำไมเราไม่เห็นข้อความ เอ้า หายไปซะแล้วโอเค มาดูกันนะครับผมก็คืออันดับแรกนะผมก็คือให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ หน้าหลักนะครับผมอันนี้คือหน้าหลักของเราเนาะหน้าหลักทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ไปที่ช่องนะครับผมสมมุติว่า ผมอยากจะสมัครสมาชิกช่องของตามใจพีมนะผมก็คือเข้าไปที่ โลโก้นะครับผมหรือว่าชื่อช่องของคุณคนคนนั้นนะครับผมแล้วก็ไปที่ช่องของคุณหรือว่าตามช่องที่เรา
สวัสดีครับ
จะสมัครนะครับผมแล้วก็มันจะมีคำว่า สมัครปรับแต่งช่องจากการวิดีโอให้เรากดไปตรงนี้นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมแล้วก็เขาจะมีตั้งแต่สมัครสมาชิกนะครับผมมีตั้งแต่50 บาทขึ้นไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็น50 บาทต่อเดือนนะครับผมแล้วก็แฟนคลับก็จะมี สิทธิดูวิดีโอก่อนใครการกล่าวถึงสมาชิกการอัปโหลดภาพสถานะ วิดีโอสุดพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นสตรีมแบบสดก็คือเวลาที่ผมอัปโหลดอะไรก็ตามนะผมก็จะได้ดูก่อนเลยคนแรกเลยนะครับผมไม่ต้องรอนะครับ ต่อมาครับผมถ้าเกิดว่าขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นแฟนคลับตัวยงเลยนะผมก็คือวิดีโอเชื่อมต่อโซเชียลมีเดียวิดีโอสุดพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น ก็คืออันนี้จะปรากฏก่อนเลยนะผมจะได้ให้เห็นก่อนได้ดูก่อนเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะสมัครสมาชิกก็สามารถ เข้ามารับชมรับฟังกันได้ในคลิปตามในช่องตามใจพีมนะครับผมก็ถ้าเกิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ เข้ามารับชมแล้วก็มาดูกันได้ครับเผื่อใครยังทำไม่เป็นเนาะก็ลองมาศึกษากันดูนะครับผมมีอะไรจะสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปกันได้นะครับผมโอเค เอาละครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนสามารถสมัครสมาชิกช่องเป็น FC ตัวยงกับตามใจพีมได้แล้วนะครับผมราคาเบาๆนะครับผมเริ่มต้นที่ 50 บาทต่อเดือนนะครับผมใครสนใจก็สามารถไปที่หน้าช่องของตามใจพีมนะครับผมแล้วก็สามารถกดสมัครได้ที่ปุ่มนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ถ้าสนใจก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นค่าขนมให้กับตามใจพีมแล้วก็เป็นค่า อุปกรณ์ในการถ่ายทำหรือว่าการเล่นนะครับผมหรือการทำคอนเทนต์อื่นๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back.